นะครับก็เล่าให้ฟังนะฮะเรื่องต่อมาก็เรื่องหมอปลาครับ นะครับเรื่องหมอปลาหมอฟ้าลุงพล อัจฉริยะ ทนาย ชื่อดังนะครับก็วันนี้ก็คงจะเป็นข่าวดราม่ากันเต็มไปหมดนะ นะครับลุงลุงพลป้าอะไรป้าแตนใช่ไหม นะครับลุงพลป้าแตนนะครับนะลุงพลป้าแตนอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนดังขึ้นมานะครับ จากสถานการณ์บ้านกกอกซีรีส์ที่จังหวัดมุกดาหารลุงพลแกก็กลายเป็นคนดังขึ้นมานะครับมีอาชีพการงานมีชื่อเสียงมีอะไรโด่งดังเลยครับ กลายเป็นนักร้องนะครับ ชื่อดังไปนะครับไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จักนะครับนะลุงพลก็ดังขึ้นมาจากการปั่นกระแส ปั่นกระแสของช่องอมรินทร์นายพุทธอภิวันนะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็อมรินทร์ก็ปั่น ข่าวลุงพลจนดังอะนะแรกๆก็ ลุงพลก็เป็นผู้ต้องสงสัย นะเกี่ยวกับเรื่องการตายน้องชมพู่ปั่นไปปั่นมานะสังคมก็สงสารลุงพลเพราะดูแล้วลุงพลไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ นะพี่น้องประชาชนก็สงสารลุงพลทำไมก็อยากจะช่วยเหลือลุงพลประกอบกับลุงพลก็หน้าตาดีร้องเพลงเก่งเต้นเต้นอะไรได้นะครับ มันก็เหมาะเจาะไปหมดนะครับนะ นะครับแล้วก็ทางอมรินทร์ทีวีก็ปั่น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 ไปนะครับมีหลายๆคนเข้ามาช่วยมีหมอปลามีอุปริยะ เยอะแยะมากมาย มีไทยลงไทยรัฐมาช่วยก็ทำให้ลุงพลตอนนี้กลายเป็นคนดังเลยครับนะเอ่อเต่างอยเต่างอยอะไรดังไปหมดนะครับ นะครับก็ปรากฏวันนี้นะครับลุงพลก็คงจะทราบนะครับก็ไปพบทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะที่กระทุ่มแบนนะครับแล้วก็ นะไปให้ทนายตั้มเนี่ยมานะครับนะดำเนินคดีอะไรกับอัจฉริยะเพื่อนรักผมเนี่ย นะครับ นะคดีหมิ่นประมงประมาทอะไรเกี่ยวกับเรื่องการไลฟ์สดเนี่ยพี่น้องประชาชนคงทราบและเป็นข่าวใหญ่โตวันนี้ทั่วไปหมดอะนะครับ อ่าผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับหมอฟ้าหรือน้ำฟ้านะเมียหมอปลาก็คือลูกความผมเอง นะครับก็อยู่กับลุงพลนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับลุงพล นะลุงพลคนดังเนี่ยวันนี้ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็นะครับเรื่องการที่จะมาฟ้องร้องคุณอัจฉริยะ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็คุยกับคุณลุงพลนะครับว่ามีอะไรที่มันไม่เข้าใจกัน นะครับเรื่องอัจฉริยะเพื่อนผมเนี่ยผมก็พร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการพูดคุยให้มันจบ นะครับผมก็ฝากลุงพลไปว่าระวังนะครับ มันจะมีคนอะไรต่างๆที่จะชอบมายุยงส่งเสริมเนี่ย นะให้ลุงพลเป็นคดีความต่างๆเนี่ยลุงพลก็ต้องระวังไว้หน่อย ก็ฝากกันไว้นะครับผมไม่อยากให้ลุงพลต้องมามีคดีความเยอะ นะครับเพราะว่าลุงพลเนี่ยตอนนี้กำลังดังแล้วต้องเดินสายไปทำมาหากินโชว์ตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะผมก็เป็นห่วงลุงพลก็บอกว่า สำหรับเรื่องลุงพลกับอัจฉริยะ ถ้ามีอะไรที่อาจารย์เดชาจะช่วยได้ก็บอกก็จะช่วยประสานงานพูดคุยให้อะไรที่มันไม่เข้าใจกัน นะครับมันจะได้ขอโทษขอโพยก็เลิกลากันไป นะครับเพราะว่าการทะเลาะกันฟ้องร้องเนี่ย นะครับมันก็มีความเสี่ยงถ้าชนะก็ดีไปถ้าแพ้ มันก็มีการฟ้องร้องกลับหรืออะไรต่างๆนะนะครับผมก็บอกไปแล้วแต่ว่าลุงพลแกบอกว่ายังจะดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะเพื่อนผมก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันอาจจะ ยังโกรธกันอยู่ นะครับ ก็ฝากทุกคนที่อยู่รอบๆข้างๆอะไรลุงพลก็อย่านะ ช่วยกันทำยังไงให้มันหันหน้าเข้าหากันแล้วก็มันจบกันได้ก็ดีผมก็อยากจะให้ทั้งอัจฉริยะและลุงพลนั้น สามารถหันหน้ามาคุยกันได้นะครับนะก็ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสทำหน้าที่นะ เอฟ ซี อัจฉริยะ เอฟ ซี เดชาก็หลายๆคนก็บอกว่าอยากให้อาจารย์ นะครับช่วยในเป็นตัวกลางในการพูดคุยกับทางลุงพลผมคุยแล้วนะครับ นะให้เบอร์โทรศัพท์อะไรไปเรียบร้อยแล้วให้โทรศัพท์กับน้ำฟ้าไปแล้ว นะครับผมก็อยากให้ทางลุงพลกับอัจฉริยะ นะไม่ต้องทะเลาะกันนะ นะ นะครับก็ไม่อยากให้ใครมายุยงส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายหรือใครอะนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลุงพลตอนนี้โอ้โหบ้านอยู่นู่นเนี่ยมุกดาหารไปจ้างทนายอยู่กระทุ่มแบนไกลจังเลย และทนายกระทุ่มแบนคนนี้ก็เป็นคู่อริกับอัจฉริยะเพื่อนผม มีคดีฟ้องร้องกันเยอะแยะมากมาย นะครับนะนอกจากว่าคู่ความทะเลาะกันแล้วยังทนายทะเลาะกับคู่ความอีก นะผมก็ไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นการล้างคงล้างแค้นอะไรกันหรือไม่อย่างไร นะครับเพราะว่าทนายสิทธากับอัจฉริยะเนี่ยนะเพื่อนผมนี่เขาก็เป็นคู่กัดกันมานานแล้ว นะครับนะลุงพลก็ไปใช้บริการเขา นะไอ้ความแค้นระหว่างสิทธากับอัจฉริยะเนี่ยมันก็เยอะอยู่ นะไหนจะความแค้นลุงพลกับอัจฉริยะอีก <laughs> ผมดูแล้วมันจะไปกันใหญ่อะก็เป็นห่วงวันนี้ก็คุยกับ นะทางลุงพลแล้วก็คุยกับ น้ำฟ้าเมียหมอปลาสั่งก็รู้จักกันดีรู้จักกันมานานเคยเป็นทนายช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานาน นะ ตั้งแต่สมัยอะไรต่ออะไรอะไรทุบทุบศาลทุบอะไรต่างๆแล้วเยอะแยะมากมายนะตอนที่หมอหมอปลากำลังวิกฤตตอนนั้นนะ นะครับหนุ่มกรรชัยก็แนะนำให้ผมรู้จักกับหมอปลาก็ไปช่วยงานช่วยอะไรช่วยคดีช่วยอะไรหลายเรื่องอะนะตอนนั้นหมอปลากำลังมีเรื่องมีราวเยอะผมก็เข้าไปช่วยอยู่ตั้งนานนะครับ นะครับนะนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าผมพยายามจะเจรจาแล้วนะ นะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะ เอฟ ซี อัจฉริยะ เอฟ ซี เดชาผมพยายามคุยกับลุงพลแล้ว นะ นะให้หันหน้าเข้าหากันขอโทษขอโพยกันแต่ยังไม่สำเร็จแต่ผมพยายามจะเจรจาให้มันสำเร็จ ก็ฝากนะครับใครก็แล้วแต่ที่ยุยงส่งเสริมให้ลุงพล นะครับฟ้องอัจฉริยะ ก็นะฝากฝากนะครับว่ามันคุยกันได้ก็คุยนะครับ นะครับนะก็ผมก็ฝากไว้ นะครับแล้วก็มีไอ้พวกทนายสายโจร ทนาย ผู้ค้ายาเสพติดนะครับแล้วก็มีทนายหัวล้านทนายนกหัวขวานไปโพสต์ บอกว่าทนายสามสิบปี <coughs> นะครับโทรไปหาลุงพลอยากจะว่าความให้ลุงพลอันนี้ไม่เป็นความจริงนะฮะ นะครับนะลุงพลแกก็เป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เนี่ยเดี๋ยวแกให้สัมภาษณ์แกจะบอกเองผมไม่เคยโทรไปหาลุงพลเพื่อขอทำคดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไอ้ทนายนกหัวขวานไอ้ที่รับจ้างยกป้ายตามสถานที่ราชการเนี่ย ช่วงนี้ไม่ได้ยกป้ายเลยไปยกในการมาธิการเรื่องการพนันเห็นได้ข่าวว่าโดนตอกหน้าแหกกลับมานะ นะไปหาศิระเจนจาคะประธานการมาธิการกฎหมายเห็นหน้าแหกกลับมาได้ข่าวมาเหมือนกัน ไม่มีใครเขาเอาด้วย นะไปยกป้ายอยู่ใน ในการมาธิการกฎหมายนะครับนะ นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยกแถวแถวกองปราบแล้วไอ้นี่ก็ไปโพสต์บอก นะ ไอ้เบี้ยวก็หมายถึงทนายเดชาเนี่ย นะครับไปขอทำคดีลุงพลลุงพลไม่จ้างไม่มีครับ นะผมไม่เคยไปติดต่อลุงพลเพื่อจะจ้างรับจ้างว่าความคดีของผมเยอะแยะอยู่แล้ว และผมก็คุยกับลุงพลแล้วไม่เคยครับไม่เคย ไม่เคยที่จะไปรับจ้างลุงพลมาฟ้องอัจฉริยะไม่มีนะครับ นะหมอปลาเขารู้ดีว่าผมกับอัจฉริยะเป็นเพื่อนกัน นะแล้วก็ลุงพลจะมาจ้างผมไปฟ้องอัจฉริยะได้ไงมันเป็นเพื่อนผม นะครับนะแค่พูดก็ควายและไอ้หัวขวานกับไอ้หัวล้านอีกคนหนึ่งไอ้ทนายหัวล้านไปโพสต์ทนายสามสิบปีก็คือหมายถึงผม ไปขอลุงพลเอ่อว่าความ นะไอ้ควายหัวล้านนี่ยัง ใจสกปรกอีกหาว่า นะผมไปขอขอลุงพล ว่าความผมจะไปขอทำไม นะถึงแม้ลุงพลจะมาให้ผมว่าความผมจะไปฟ้องอัจฉริยะเพื่อนรักผมได้ยังไงล่ะ หอกหักสากกระเบือ นะไอ้พวกนี้ควายจริงๆไอ้หัวล้านกับหัวขวานนะ นะช่วยใช้ส่วนไหนคิด ไปโพสต์บอกทนายสามสิบปีไปขอลุงพลว่าความกูจะไปรับว่าความได้ไงมาฟ้องเพื่อนกู เนี่ยกูไม่เคยหักหลังเพื่อนนี่ นะครับ เข้าใจนะครับนี่ก็คือเรื่องลุงพลนะครับส่วนคดีหมิ่นประมาท นะที่ ลุงพลไปหาว่าอัจฉริยะหมิ่นประมาทจริงไม่จริงก็ไปสู้กันที่ศาล นะครับ อัจฉริยะก็ติดต่อมาว่าเขาก็จะฟ้องลุงพลกลับเหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยลุงลุงพลก็จะเริ่มไม่ค่อยสงบแล้ว ลุงพลก็ฟ้องอัจฉริยะอัจฉริยะก็ฟ้องลุงพลก็ฟ้องกลับไปกลับมากันนะครับมันก็จะไม่ค่อยสงบทั้งสองฝ่ายทั้งอัจฉริยะและลุงพลก็ฝากนะครับ ถ้าฟังอาจารย์เดชาอยู่นะครับก็ลองไปคิดคิดดูว่าอย่าไปเชื่อไอ้พวกยุยงส่งเสริมเพราะว่าตอนนี้ลุงพลเนี่ยกำลังดังน้ำขึ้นให้รีบตัก นะเดินสายแสดงดนตรีขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะเป็นพรีเซนเตอร์รีวิวสินค้าขายรถขายยาสีฟันอะไรก็ว่ากันไปดีกว่า นะครับลุงพลก็มีเบอร์ผมอยู่แล้วอย่าไปเชื่อไอ้พวกบางช่างวุช่างยุ รับจ้างว่าความฟรีไม่มีหรอกครับเชื่อเถอะครับ แล้วต่อไปเนี่ยเป็นคดีความระหว่างอัจฉริยะกับลุงพลเนี่ย นะคนดีทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ย พี่น้องคิดดูเด็กแกไปอยู่นู่นนะมุกดาหารต้องเดินทางมาขึ้นศาลที่กรุงเทพ นะแล้วก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมานะเชื่อผมนะไม่ได้อะไรถ้าเกิดลุงพลคิดว่าลุงพลเสียหายอะไรติดต่อมาหาผม เบอร์ที่ให้ไปนะครับ นะครับหรือจะให้หมอปลาติดต่อมาก็ได้นะครับอย่าไปหลงเชื่อ นะ นักกฎหมายเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยผมไม่ได้ว่าใครแล้วมันทำงานต้องเอาตังค์ทั้งนั้นแหละ นะครับอย่าไปเชื่อนะของฟรีไม่มีเชื่อนะครับเชื่อผม ผมเห็นมาเยอะแล้ว นะคดีหวยสามสิบล้านให้สัมภาษณ์สื่อบอกไม่ได้สักบาทนึงถามนี่คดีชนะได้เท่าไหร่กี่ล้าน นะเสียภาษีหรือยังถาม นะครับนี่ฝากไว้ของฟรีไม่มีหวยสามสิบล้านเป็นไง นะทะเลาะกันเรื่องหวยตอนนี้คดีแตกไปเยอะแยะมากมายลูกความอ่ะทั้งสองฝ่ายเหลือตังค์เท่าไหร่ ตังค์ทั้งหมดไปอยู่กับใครล่ะไม่มีฟรีหรอกครับรับจ้างว่าความฟรีไม่มีหรอกครับได้เงินมาเสียภาษีบ้างหรือเปล่า ของผมเนี่ยเสียภาษีตลอดทั้งเงินเดือนทั้งที่ปรึกษาทั้งอะไรต่างๆนะเป็นรูปบริษัท เนี่ยก็ฝากนะครับทนายดังๆทั้งหลายเนี่ยทำคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยผมไม่ได้ว่าใครนะมีหลายคนเนี่ย นะคุณได้มีการเสียประสงค์ภาษีบ้างไหม นะครับก็ก็ฝากไว้นะ ไม่มีของฟรีก็อย่าไปเชื่อครับ แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตมโหฬารในเรื่องลุงพลเต็มไปหมดโซเชียลฮะ นะครับกลบข่าวอะไรครับ กลบข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่เขาจะมีการ ชุมนุมกันในวันที่สิบเก้ากันยาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและก็อยู่เป็นเรื่องของความอยู่รอดของประเทศ นะครับนะกลบข่าวไปหมดนะครับเรื่องที่มันจำเป็นเรื่องการชุมนุมในวันที่สิบเก้ากลบหมดครับอยู่ดีๆก็มีเรื่องลุงพลก็มาจะมาฟ้องอัจฉริยะ นะสำนักข่าวต่างๆก็เล่นกันเยอะแยะโซเชียลเล่นไปหมดเลยจนไม่มีข่าวสิบเก้ากันยา นะครับซึ่งเป็นการชุมนุมกันจะคนจะมากันเป็นแสนๆตามรายงานข่าวเนี่ย แล้วก็ความอยู่รอดรัฐบาลเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องยุบสภาเรื่องลาออกนะเรื่องปากท้องเรื่องเงินคนชราคนพิการไม่มีการนำเสนอข่าวครับ นะ ไม่มีการนำเสนอข่าวเลยคือสื่อประเทศไทยในทีวีนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยครับมีแต่ข่าวลุงพล นะกำลังจะฟ้องเพื่อนผมอัจฉริยะ นะครับนี่คือประเทศเรานะครับ ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ด่าลุงพลนะด่าพวกสื่อทั้งหลายเนี่ยนำเสนอแต่เรื่องพวกนี้ นะจนข่าวการประท้วงของนักศึกษาเนี่ยไม่มีหายไปเลย มีน้อยมาก นี่คือประเทศไทยครับประเทศไทยเราจะเจริญได้ไงถ้ามีการนำเสนอแต่ข่าวพวกบันเทิงอย่างเดียว นะครับไม่ใช่ความผิดของลุงพลแต่ความผิดของสื่อ นะครับนะไม่ใช่ความผิดของลุงพลเลยลุงพลแกก็ถือว่าแกได้รับโอกาสโชคดีที่ดังขึ้นมามีรายได้แต่ปรากฏสื่อมวลชนไม่นำไปนำเสนอข่าวนำเสนอข่าวลุงพลอย่างเดียว นะครับข่าวการประท้วงสิบเก้าไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตกลงจะปิดสวิตช์สวไหมหรือไม่ปิด นี่ตอนนี้มีข่าวแล้วจะเสนอสี่ญัตติอะไรต่างๆสวก็เป็นไงก็บอกว่าจะคว่ำนะครับนะทำไปทำมาสวก็จะเป็นอุปสรรค หวงอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือว่าต้องใช้รัฐธรรมนูญแบบที่ว่าเผด็จการ นะฝ่ายรัฐประหารได้ประโยชน์อย่างเดียวสวเลือกนายกได้สวมาจากการเลือกตั้งไอ้มาจากการแต่งตั้งทั้งหมด มาจากคสชสองร้อยห้าสิบยังอยู่เหรอ ประเทศชาติจะอยู่ยังไงล่ะนะไอ้พวกนี้ก็ผูกขาดครับ นะโดยตำแหน่งเนี่ยมันมันควรจะจบไปแล้วนะเป็นข้าราชการโดยตำแหน่งก็มาเป็นสวมาพวกแก่ๆเฒ่าๆลุกไม่ไหวเดินไม่ไหวเนี่ย ข่าวไม่มีการนำเสนอเลยนี่คือประเทศไทย นะครับนะนะครับ นะไม่มีการรายงานข่าวเลยมีแต่มีแต่นำมีการนำเสนอข่าวว่านักศึกษาถูกจูงจมูกนะมีคนอยู่เบื้องหลังนะคอยยุยงส่งเสริมวางแผนสลับซับซ้อน นักศึกษาไม่มีปัญญาที่จะไปประท้วงประท้วงไม่สำเร็จหรอกประท้วงไปก็เสียเวลาเปล่านักศึกษาก็ต้องโดนจับติดคุกหมดอนาคตมีแต่ข่าวแบบนี้ พรรคการเมืองฝ่ายค้านอยู่เบื้องหลังธนาธรทักษิณอยู่เบื้องหลังอะไรต่ออะไรต่างๆมีแต่ข่าวในเชิงทำลาย นะขวัญกำลังใจของนักศึกษาที่เขากำลังจะ ต่อสู้เพื่อ เอ่อความเป็นไทยนะนะสู้เป็นไทยถอยเป็นทาส นะครับแล้วก็มีข่าวในสถานที่ต่างๆเช่นธรรมศาสตร์ไม่ให้ใช้สถานที่ เกษตรไม่ให้ใช้ชื่อข่าวแบบนี้จะออกมา ก็ฝากสื่อมวลชนนะครับว่าจรรยาบรรณอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีบ้าง นะครับมันกลายเป็นว่ามันจะมีข่าวแบบนี้ นะครับมีแต่ข่าวอะไรที่มันไม่ดีนะครับ นะข่าวเกี่ยวกับเรื่องบ้านเมืองต่างๆที่สำคัญไม่นำเสนอมีแต่ข่าวข่าวลุงพลอย่างเดียว นะครับก็ฝากไว้นะครับนะ นะสื่อเนี่ยมาเอาข่าวลุงพลมากบทุกข่าวหรือเปล่า